Welcome to บ้านหนองผ้าอ้อมสกูล ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมครับ ตามมาเลยครับ เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว
เรียนคณะกรรมการประเมินภายนอก การรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา ดิฉัน เด็กหญิงวรัญชยาปีแม้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ขออนุญาตนำเสนอ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมดังต่อไปนี้ค่ะ
เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่บ้านวัดโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด บ้านหนองผ้าอ้อม ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขตสาม มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน คือ บ้านหนองผ้าอ้อมหมู่ที่เจ็ด บ้านหนองผ้าอ้อมหมู่ที่สิบสอง และบ้านพรสวรรค์หมู่ที่สิบ ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ อัตลักษณ์ รักสะอาด มารยาทงาม เอกลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ภายใต้การบริหารงานของนายวีรวิทย์บัวบาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีบุคลากรสายบริหารจำนวนหนึ่งคน และมีบุคลากรครู ครูธุรการ และนักการภารโรงจำนวน สิบสองคน โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม มุ่งส่งเสริมพัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กนักเรียน ในระดับปฐมวัย ให้เกิดความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย ให้แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างคล่องแคล่ว ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยส่วนตน และปฏิบัติจนเป็นนิสัย ผ่านกิจกรรมการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายกลางแจ้ง ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมฉีกตัดปะ และเหรียญเงิน กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ให้ร่าเริงแจ่มใส มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และช่วยเหลือแบ่งปัน โดยใช้กิจกรรม ผ่านการเล่น กิจกรรมเคลื่อนไหวตามดนตรี และกิจกรรมกีฬา โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม จากการจัดประสบการณ์ผ่าน หก พฤติกรรมหลัก การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมประจำวันสำคัญต่างๆ โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการด้านปัญญา ให้เด็กสื่อสารโดยใช้ภาษาได้เหมาะสมตามวัย มีทักษะการคิดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยมีกิจกรรมหลักคือ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการบริหารและการจัดการ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ออกแบบและพัฒนาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน รวมถึงชุมชน มีการติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมและสื่อการสอนที่เหมาะสมและปลอดภัย รวมถึงการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครู เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และส่งผลให้เด็กมีความสุข และเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นหลักสูตรที่เน้นให้เด็กเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ โดยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเล่น การลงมือปฏิบัติ และประสบการณ์ตรง รวมถึงการสร้างโอกาสให้เด็กทุกคน มีพัฒนาการรอบด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ มีความสุข และเหมาะสมกับวัย การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม ทั้งนอกห้องเรียนและในห้องเรียน ที่สะอาด มีอากาศถ่ายเท มีความปลอดภัย มีการกำกับติดตามประเมินผล โดยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สามารถนำผลการประเมินที่ได้ ไปพัฒนาคุณภาพเด็กที่เหมาะสมกับวัยอย่างเป็นระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร และสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน เน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน เป็นเรื่องสำคัญที่สุด มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยการจัดโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียน จัดกิจกรรมลานคุณธรรมให้กับนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสามดาว จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอก เพื่อเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน มีระบบการแนะแนว และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคุณครูประจำชั้น มีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่องแบบบูรณาการ เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ปกครองทราบอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารการจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และภารกิจของโรงเรียนชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และความต้องการของชุมชน เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการพัฒนาทุกฝ่าย ทั้งครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ประชุมร่วมวางแผนพัฒนา รับทราบแนวทาง นำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนพัฒนางานวิชาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตร และดำเนินการนิเทศชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ทุกภาคเรียน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทุกปีการศึกษา โรงเรียนสนับสนุนเพื่อพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ โดยส่งครูเข้ารับการอบรมพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ให้มีบรรยากาศที่ดี มีความสะอาด สะดวก ปลอดภัย เหมาะกับการจัดการเรียนการสอน และการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรม Active Learning ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการบูรณาการภาระงานและชิ้นงานของผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถม ครูใช้สื่อการเรียนการสอน นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จากการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลและผลงานดังนี้ ด้านผู้เรียน หนึ่ง เด็กชายชัยเชษฐ์นาคดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรม เทคนิคผสม Mixed Media ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง เด็กหญิงยานิสาขุมทอง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาไทย ระดับดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เด็กหญิงยานิสาขุมทอง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาอังกฤษ ระดับดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ เด็กชายโชคทวีชนพันธา มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาคณิตศาสตร์ ระดับดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า เด็กชายกฤษใจดี มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ บกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สองปีต่อเนื่องกัน เจ็ด เด็กหญิงปุญญาภาบัวสด รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ด้านครูผู้สอน หนึ่ง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงินและทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จำนวนสองท่าน สอง รางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับดีเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง จำนวน สองท่าน สาม รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง จำนวน สี่ ท่าน สี่ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น โครงการเพชรเสมากาฬสินธุ์สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขตสาม จำนวน แปด ท่าน ด้านโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย และระดับประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ปีที่สอง ติดต่อกัน สี่ ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสามดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท โรงเรียนบ้านหนองพะอ้อม มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้มีความรู้ มีทักษะ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข